Vintage Car ไม่ถึงกับคลาสสิกแต่ก็มีความวินเทจ โอเคครับ ได้มาดูตัว Chevy Astro Van กันก่อนนะครับ ดูทรวดทรงองค์เอวของมันก่อน ผมว่ามันเหมาะกับการที่จะมาทำเป็นรถบ้านเลยนะครับ ดูจาก ความอ้วนของมันแล้วก็ สไตล์ มันเป็นรถแบบแนวอเมริกันนะครับ เป็นเหมือนแนวแบบ Camper Van อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามัน มีความที่หลังคามันสูงนะครับ ผมว่ามันก็จะ สามารถทำรถบ้านได้เลยแหละ แล้วก็จากการที่เข้าไปศึกษา ใน YouTube นะครับ ซึ่ง เหมาะกับการทำรถบ้านมากนะครับ Astro Van
วันนี้เราจะมารื้อทำรถบ้านกันนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะปู ดึงผ้ายางออกแล้วก็ปูพื้นไม้ใหม่นะครับ ทำเป็นเตียงนอนแล้วก็ เป็นรถบ้านนะครับ เอาไว้ไปแคมปิ้งกัน เดี๋ยวมาติดตามดูนะครับว่า จะ ประสบความสำเร็จแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันโอเค
ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ
ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เรากำลังจะรื้อของข้างในออกนะครับ ถ่ายให้ดูกันก่อน ครับเบาะเอาออกไปแล้วหนึ่งตัวนะถอดมาได้แล้วหนึ่งตัวนะ เหลืออีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวฐานมันจะเป็นแค่น็อตหกเหลี่ยมนะครับ4ตัว เดี๋ยวเราจะมาลองรื้อกันดูนะครับ นี่ โอเค มารับชมกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาถอดตัวที่2กันนะครับ ก็ถอดไม่ยากนะครับ มีแค่ น็อต หัวหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็แหวน แต่มันจะมีสลักอีกตัวหนึ่งตัวที่5ต้องบอกว่านี้มันไม่ใช่เบาะเดิมๆของรถมันนะครับ มันเป็นเบาะที่เจ้าของเก่าเขาใส่มานะครับ ซึ่งเขาก็อาจจะทำเป็นแบบแนว VIP อะไรเงี้ยนั่งได้แค่สองคนนะครับ แต่ว่ามันจะมีแถวกลางตรงนี้อยู่ มันเบาะมันยื่นออกมาได้มันสไลด์ออกมาได้ เบาะไฟฟ้าเหมือนกัน นี่ตัวที่2ข้างในน่าจะถอดยาก ได้ตัวที่3แล้ว ออกยากมากตัวสุดท้าย ต้องให้ช่างมืออาชีพ ดึงให้ นี่นะครับถอดออกหมดแล้ว เหลือแต่ไอตัวฐานมันนะครับเบาะแถวนี้น็อตมันหลวมนะตัวหนึ่ง เขาบอกว่า โอ้ ถือว่าเหนื่อยมากแม่งแบบแค่เบาะออกแค่2ตัวนะ เอายังไม่มีปัญญาออกเองต้องให้ช่างชนมาช่วยตัวหนึ่งนะครับเบาะมันน็อตมันหวานมันหลวม เดี๋ยวเราไปดูต่อเอาฐานออกไง ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับจัดไป ถอดแป้นถอดออกมาแล้วทีนี้ได้พื้นที่โล่งๆแล้วเหลือตรงคอนโซลกลาง ตรงคอนโซลกลางอย่างเดียวนะครับว่า จะเอาออกยังไง นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อโอเคแป๊บเดียวรื้อออกแม่งหมดเลย เบาะคู่หน้า เดี๋ยวรื้อคอนโซลกลางอีก นะครับคู่หน้าออกหมดแล้ว เรียบร้อย รื้อแผงข้างหลัง มีซับวูเฟอร์2ตัว เรียบร้อยแล้วครับสภาพ รื้อออกเรียบร้อย นี่ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับการรื้อเบาะคอนโซลของเจ้า Astro Van นะครับ อันนี้เป็นแค่เพียง EP แรกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อ EP ที่ 2 นะครับ คือการปูพื้นไม้ลามิเนตนะครับ ฝากติดตามชมกันต่อนะครับใน EP ที่ 2